มีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือว่า ADB เพิ่งจะปรับลดการเติบโตเศรษฐกิจของไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่มีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจจะเติบโตลดลงนะคะ ทีนี้คำถามก็คือว่าด้วยเหตุผลว่ารัฐบาลไทยเนี่ยอาจจะลงทุนไม่มากพอทำให้ยังมองไม่เห็นโอกาสในทางเศรษฐกิจค่ะ ถ้าอยากจะให้รัฐบาลลงทุนได้ทำอะไรได้เพิ่มมากขึ้น มีเงื่อนไขอะไรที่รัฐบาลต้องแก้ในเวลานี้ คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI อาจารย์คะอยากจะให้รัฐบาลลงทุนเยอะๆทำนโยบายดีๆเยอะๆตอนนี้พอไหวไหมคะ
ก็จะยากครับเพราะรัฐบาลไทยก็จะหนี้เยอะครับที่คำพูดว่าหนี้สาธารณะเยอะวันนี้จะคุยกันเรื่องธรณีหนี้นี้เป็นพยานว่าเรามีหนี้เยอะเหลือเกินครับ
ค่ะ หนี้สาธารณะมันเป็นเรื่องอะไรทำไมคนไทยต้องกลัวคะอาจารย์
เหมือนครัวเรือนนะครับคือพวกเราแต่ละคนติดหนี้ติดสินเราก็จะรู้สึกเครียดรู้สึกทุกข์นะครับแต่คนที่จะไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่คือรัฐบาลเมื่อหนี้ของรัฐบาลหรือหนี้สาธารณะติดหนี้ติดสินเยอะนะครับซึ่งตอนนี้โผล่ขึ้นมาแล้วถึง
อ้าว ค่ะ
11 ล้านล้านนะครับก็คือ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ไป
ค่ะ
ค่อนข้างสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่คนในภาครัฐก็ยังบอกว่ายังอยู่ในกรอบวินัยอยู่นะครับคือวันนี้ยังอยู่ในกรอบจริงแต่ถ้ามองไปอนาคตก็จะเห็นว่าเริ่มน่าเป็นห่วงไม่แพ้หนี้ครัวเรือนที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนกันเลยครับ
สาเหตุที่สำคัญมาจากอะไรคะอาจารย์
ก็ตรงไปตรงมาเหมือนประชาชนทำไมถึงมีหนี้เยอะก็เพราะว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายรัฐบาลก็เหมือนกันครับศัพท์ของรัฐบาลก็คือขาดดุลการคลังก็แปลว่ารายรับภาครัฐไม่พอกับรายจ่าย
อืม อืม ค่ะ
นะครับพอขาดดุลการคลังสะสมมาเรื่อยๆนะครับสะสมมายาวแค่ไหนก็คือตั้งแต่จำความกันได้นะครับหลังวิกฤตเศรษฐกิจก็แทบจะขาดดุลกันมาโดยตลอดอาจารย์อธิพัฒน์
อ๋อ
พุทธิตาเจริญจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับท่านก็ไปเก็บข้อมูลมาท่านก็พบว่าการขาดดุลการคลังนะครับมันก็มีมาต่อเนื่องตั้งแต่รัฐบาลทักษิณต่อรัฐบาลสุรยุทธ์นะครับก็ขาดดุลประมาณน้อยกว่า
ค่ะ
1% GDP และเพิ่มขึ้นมาเป็น 2% กว่าสมัยอภิสิทธิ์กับยิ่งลักษณ์นะครับพอมาประยุทธ์นะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังเกิดโควิดก็ขาดดุลเกือบ 4% ของ GDP ตอนนั้นก็อาจจะบอกได้ว่าต้องเอาเงินมาช่วย บรรเทาความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิดแต่จริงๆรัฐบาลประยุทธ์ก่อนหน้านั้นก็ขาดดุลมาแล้วเกือบ 3% และมองไปข้างหน้านะครับรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลแพทองธาร เมื่อไปดูกรอบการทำงบประมาณระยะปานกลางเราก็ยังจะขาดดุลประมาณ 3% กว่า 4% เพราะฉะนั้นรัฐก็เหมือนกับประชาชนนะครับถ้าเกิดรายรับนะครับน้อยกว่ารายจ่ายเมื่อไหร่หนี้ก็จะพอกพูนขึ้นมานะครับ 20 ปีหลังนะครับเราขาดดุลเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำเราจะเห็นว่าไม่มีข่าวขึ้นภาษี มีแต่ข่าวลดภาษีทั้งภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ค่ะ อืม ค่ะ
แวตที่ควรจะต้องขึ้นเพราะเป็นอัตราชั่วคราวก็ไม่ได้ขึ้นเสียทีเพราะฉะนั้นรายรับก็ขึ้นช้ามากแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาโดยตลอดวิกฤตต่างๆโควิดก็ดีน้ำท่วมก็ดีรัฐบาลก็ต้องเอาเงินลงไปช่วยและรัฐบาลยังมีนโยบายจะแจกเงินก้อนใหญ่อีกทั้งหมดนี้ทำให้หนี้ภาครัฐหรือหนี้สาธารณะนี่แหละครับมันสูงขึ้นต่อเนื่องครับ
ค่ะในไส้ในของการคลังที่เกิดขึ้นณเวลานี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
เหมือนกับประชาชนทั่วไป ได้เงินเดือนมาก้อนหนึ่ง ก็จะต้องเอาเงินไปจ่ายดอกจ่ายต้นรัฐบาลก็เหมือนกันครับพอตั้งงบประมาณประจำปีอย่างปีที่ผ่านมานะครับตั้งงบประมาณไว้100ประมาณเกือบ 10% จะต้องถูกไปจ่ายต้นจ่ายดอก
โอ้
10% อาจจะยังดูไม่ค่อยเยอะแต่อีกไม่กี่ปีตัวเลขก้อนนี้จะกลายเป็น 15% นะครับจากการคำนวณนะครับและถ้าเกิดรัฐนะครับยังมีหนี้เยอะนะครับก็จะเกิดปัญหาก็คือจะไม่เหลือเงินลงทุนเพราะว่าต้องเอาเงินไปใช้หนี้ส่วนที่เป็นงบที่เหลือจากการใช้หนี้ก็คืองบรายจ่ายประจำเช่นเงินเดือนข้าราชการซึ่งลดไม่ได้สวัสดิการต่างๆสวัสดิการสังคมที่สัญญากับประชาชนไว้ก็จะลดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเงินไปลงทุนเพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างที่
ค่ะ อืม
ADB บอกอยากให้ประเทศไทยลงทุนเพิ่มก็จะไม่เหลือเงิน
ค่ะ
และอนาคตนะครับก็จะยิ่งน่าเป็นห่วงเพราะว่าคนไทยกำลังเป็นคนสูงอายุเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องได้รับเงินบำนาญไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเองไม่ว่าจะเป็นประชาชนได้เงินประกันสังคมเองนะครับรักษาพยาบาลอีกเหมือนกัน30 บาทรักษาทุกโรคหรือว่าบัตรทองก็จะอยู่ในฐานะค่อนข้างลำบากพอสมควรเพราะคนก็จะเจ็บป่วยกันเยอะขึ้นเมื่อมีอายุสูงขึ้น และถ้าเกิดภัยธรรมชาติบ่อยขึ้นจากภาวะโลกร้อนโลกรวนน้ำท่วมที่เกิดขึ้นทุก20 ปี10 ปีถ้ามันเกิดขึ้นทุก2 ปี3 ปีเงินในการเยียวยาฟื้นฟูมันก็ต้องเยอะขึ้นอีกเหล่านี้คือภาระที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งสำหรับการคลังของรัฐบาลไทยครับ
ก่อนหน้านี้จะได้ยินว่ามีการขยายเพดานการคลังแสดงว่าวิธีการแบบนี้ไม่ใช่วิธีการจัดการที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องหนี้สาธารณะใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คงเป็นอย่างนั้นครับถ้าเปรียบเทียบกับครัวเรือนนะครับเราบอกว่าเรามีเพดานว่าเราจะติดหนี้ไม่เกินเท่าไหร่แต่เราขอขยับขยับไปเรื่อยๆไอ้สิ่งที่เรียกว่าเพดานก็ไม่ใช่เพดานที่แท้จริงครับและทำให้ระดับหนี้สินของ GDP ของไทยมันสูงขนาดไหนครับประเทศไทยถือเป็นประเทศรายได้ปานกลางนะครับที่มี credit rating ดีพอสมควรเขาเรียกกันว่าอยู่อันดับ BBB บวก B 3 ตัวแล้วก็บวกนะครับ แต่ถ้าเทียบกับประเทศที่เครดิตต่ำกว่าเราคืออันดับ BBB นะครับอาจารย์อธิพัฒน์ท่านก็ไปคำนวณว่าปรากฏว่าหนี้ของไทยสูงกว่าหนี้ของประเทศที่เครดิตต่ำกว่าเรา ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือขืนประเทศไทยมีหนี้แบบนี้นะครับ ต่อไปเจ้าหนี้เขาก็จะเป็นห่วงว่าเราจะใช้หนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันดับ credit rating ของภาครัฐของเราก็จะตกลงมาของประเทศจะไม่ใช่ BBB บวกอีกต่อไป ถ้าเกิดเจ้าหนี้ไม่ไว้วางใจนะครับ แล้วถ้าเกิด อันดับ credit rating ตกลง แปลว่าอะไร เอกชนอยากจะออกตราสารหนี้อยากจะกู้เงิน ก็ต้องจ่ายดอกเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าหนี้ของเอกชนนะครับจะไม่มีอันดับเครดิตสูงกว่าหนี้ของประเทศไปได้นะครับ
อืม
นี่คือปัญหาใหญ่หนี้สาธารณะของเรามันสูงขึ้น เพราะมันมีกฎมันมีเพดาน แต่มันไม่มีใครดูว่าถ้าเกินเพดานแล้วจะทำยังไงกันต่อ ไม่เหมือนกับต่างประเทศนะครับ อย่างในสหรัฐอเมริกาจะมีหน่วยงานที่เรียกว่าสำนักงานงบประมาณแห่งรัฐสภา ก็จะคอยคุมฝ่ายบริหาร คอยแจ้งข้อมูลว่าตอนนี้หนี้เกินแล้วนะ ท่านต้องระมัดระวัง หรือกรณีของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนี่นะครับ ก็จะมีสำนักงานความรับผิดชอบด้านงบประมาณ เป็นหน่วยงานอิสระที่จะมาเตือนรัฐบาลนะครับ คือรัฐบาลใช้อิสระพอสมควร แต่ของประเทศไทยก็จะมีหน่วยงานเกี่ยวข้องอย่างเช่นสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ แต่อยู่ภายใต้กระทรวงการคลังเป็นกรมกรมหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะให้ไปเตือนรัฐบาลแบบแรงๆก็คงจะทำไม่ได้ นี่คือปัญหาของเมืองไทย
อืม
เพราะฉะนั้น เมืองไทยมีเพดานจริง เกินเพดานจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะไม่มีใครกล้าไปเตือนรัฐบาลนะครับก็จึงเหลือเฉพาะภาควิชาการกับภาคประชาชนเท่านั้นครับ
อืม
ที่ต้องคอยเฝ้าดูรัฐบาล อย่าให้สร้างหนี้สูงเกินไป เพราะลูกหลานเราจะเดือดร้อนกัน
นั่นสิคะอาจารย์เท่ากับว่าคนที่เคยได้รัฐสวัสดิการณเวลานี้กำลังมีความเสี่ยงในอนาคตว่าอาจจะได้หรือไม่ได้ด้วยซ้ำไปเราจะหยุดยั้งภาวะแบบนี้ยังทันไหมคะ
อย่างแรกเลยนะครับ ประชาชนต้องตื่นตัวอย่าคิดว่าเวลารัฐใช้จ่ายนะครับเป็นของฟรี
ค่ะ
เช่นหนังสือพิมพ์ชอบไปลงว่าเฮรัฐบาลแจกเงิน
อืม
เฮรัฐบาลลดภาษี
ค่ะ
เฮรัฐบาลลดค่าทางด่วนลดโน่นลดนี่นะครับเพราะว่าทุกอย่างมีต้นทุนทั้งสิ้น และถ้าเราไปดู 20 ปีย้อนหลังเราจะเห็นว่ารัฐบาลไทยนะครับขาดดุลการคลังคือรายรับน้อยกว่ารายจ่ายต่อเนื่องมา เพราะฉะนั้นการคลังไทยเคยเป็นจุดเด่นในสายตาต่างประเทศ ประเทศไทยจะเกิดปฏิวัติรัฐประหารเกิดอะไรมา เราบอกได้ตลอดว่าประเทศเราฐานะการคลังมั่นคง แต่ตอนนี้จุดแข็งนี้กำลังจะกลายเป็นจุดอ่อนแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่ากฎการคลังของเรามีกรอบมีแต่ทะลุเพดานก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จึงเหลือความหวังอย่างเดียว ประชาชนผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง และภาควิชาการตลอดจนหน่วยงานธุรกิจ จะต้องคอยตรวจสอบรัฐบาล อย่าให้สร้างหนี้เยอะเกินไปหนี้ครัวเรือนทำให้ประชาชนเครียดนะครับ แต่เราควรเครียดกับหนี้ภาครัฐเช่นเดียวกันครับ
ท้าทายอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่ 10-20 ปีย้อนหลังมานี้เรื่องของประชานิยมก็อยู่คู่กับสังคมไทยมาโดยตลอดโดยรัฐบาลด้วยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ